สวัสดีค่ะ EP 3 เรือน 12 ในการดูดวงสมพงษ์ในคลิปนี้เราจะมาดูความหมายของแต่ละดาวที่มากระตุ้นเรือน 12 ในการประกบดวงสมพงษ์เจ้าของบ้านหรือเจ้าของดาวเป็นฝ่ายรู้สึกมากกว่ากัน มาหาคำตอบได้ในคลิปนี้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ในการประกบดวงสมพงษ์หนึ่งในวิธีดูคือการดูว่าดาวของเราไปหล่นลงที่บ้านใดของอีกฝ่าย หรือที่เรียกว่า overlay เมื่อดาวของคนหนึ่งไปตกอยู่ในเรือน 12 ของอีกคนหนึ่ง สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ เมื่อเจอกันจะเกิดความรู้สึกคุ้นเคยอย่างบอกไม่ถูก เหมือนรู้จักกันมานานทั้งๆที่เพิ่งเจอ เหมือนมีกรรมเก่าหรือความผูกพันจากชาติปางก่อน อาจนำมาซึ่งความกลัวในระดับจิตใต้สำนึกทำให้คนทั้งสองรู้สึกดึงดูดเข้าหากันอย่างลึกซึ้งโดยไม่มีเหตุผล เพราะพลังงานของเรือน 12 นั้นทำงานผ่านสิ่งที่มองไม่เห็นมากกว่าสิ่งที่จับต้องได้ เจ้าของดาวจะเป็นฝ่ายปลุกด้านมืดหรือความกลัวที่ซ่อนอยู่ของเจ้าของบ้าน เป็นความสัมพันธ์ที่ยากจะเข้าใจ อธิบายไม่ได้ด้วยเหตุผลหรือคำพูด เพราะมันเป็นการเชื่อมโยงในระดับจิตวิญญาณมากกว่าระดับจิตสำนึก เป็นความสัมพันธ์ที่เจือความรู้สึกไม่สมหวังหรือสับสน บางครั้งฝ่ายหนึ่งรู้สึกหลงไหลคลั่งไคล้ ในขณะที่อีกฝ่ายอาจจะไม่ได้รู้สึกเท่ากัน จึงเกิดความไม่สมดุลขึ้น โดยเฉพาะหากเจ้าของบ้านยังไม่ได้มีการพัฒนาทางจิตวิญญาณ อาจจะมีความรู้สึกไม่ปลอดภัย และอยากจะวิ่งหนีอีกฝ่ายไปเลย ทั้งๆที่อีกฝ่ายยังไม่ได้ทำอะไรให้ จากตัวอย่างการประกบดวงของ King Charles และ Queen Camilla พบว่าคามิล่ามี stellium ในเรือน 12 และมีลัคนาเดียวกับชาลส์ จึงทำให้ stellium ของคามิล่าหล่นลงในเรือน 12 ของ King Charles ด้วย คามิล่าเกิดมาพร้อม Energy ในเรือน 12 ในขณะที่ชาลส์ไม่มีดาว จึงทำให้รู้สึกว่าคามิล่าสัมผัสในส่วนที่เขาเข้าไม่ถึงมาก่อน และการที่มีลัคนาตรงกันเกือบจะองศาเดียวกันนั้นทำให้ทั้งสองตัดกันไม่ขาด แม้ว่าต่างฝ่ายจะไปแต่งงานกับคนอื่นในตอนต้น แต่ทั้งคู่ยังอยู่ในชีวิตของกันและกันยังคบหากัน ในที่สุดก็ได้รับอนุญาตให้แต่งงานกันในตอนที่อายุ 50 กว่าๆ ต่อไปเราจะดูความหมายของดาวแต่ละดวง เมื่ออยู่ในเรือน 12 ของอีกฝ่าย หากเจ้าของบ้านมีดาวในบ้าน 12 อยู่แล้ว เหมือน ควีนคามิล่านะคะ ความหมายก็อาจจะเปลี่ยนได้ ขึ้นอยู่กับดาวในบ้านที่เขามี ดังนั้นความหมายที่ให้ในคลิปนี้จะเป็นความหมายว่าเจ้าของบ้านไม่มีดาวอะไรอยู่ โอเคนะคะ เพราะถ้ามีดาวความหมายมันจะเปลี่ยนไปตามดาวนั้น และจะมี2ระบบ ซึ่ง 1 ราศี1บ้านเนี่ยจะเรียกว่า whole sign กับระบบ Placidus ซึ่งทางเว็บเนี่ยมักจะ default มาให้ ดูความแตกต่างนะคะ ถ้าเราดูแบบ Placidus เนี่ยคู่เนี้ย จะไม่มีดาวหล่นในเรือน 12 ของกันและกัน แต่ถ้าดูเป็นระบบ whole sign เนี่ย จะพบว่าคนวงนอกสีส้มเนี่ยเอาพระจันทร์มาใส่ในเรือน 12 ของคนวงใน ให้เราดูแบบ whole sign ไปก่อน แต่ถ้าอยู่บ้านเดียวกันแล้ว และอยากจะดู overlay ให้เปิดแบบ Placidus เอาละค่ะ ต่อไปก็จะเป็นความหมายของดาวในแต่ละเรือนนะคะ ถ้าพระอาทิตย์ของคนหนึ่งไปตกในเรือน 12 ของอีกคนหนึ่ง เจ้าของบ้านนะคะ จะรู้สึกเหมือนอีกฝ่ายมองเห็นตัวตนของเขาที่เขายังไม่รู้จัก เหมือนถูกส่องแสงเข้ามาในเงามืดภายในใจ บางครั้งก็อุ่นใจ แต่บางครั้งก็รู้สึกว่า ล้วงความลับฉันเยอะไปไหม รู้สึกได้รับการมองเห็น ก็เลยขึ้นอยู่กับเจ้าของว่าชอบหรือไม่ชอบ ส่วนเจ้าของดาวอาทิตย์นะคะ มีความอยากเข้าใจอยากช่วยอีกฝ่ายให้ออกมาจากความกลัว แต่บางครั้งก็สับสนว่าอีกฝ่ายหนีหายไปอย่างไม่มีเหตุผล ถ้าเป็นพระจันทร์กับเรือน 12 เจ้าของบ้านจะรู้สึกผูกพันเหมือนคนคุ้นเคยจากชาติปางก่อน แต่ก็รู้สึกไม่ปลอดภัย และมีอารมณ์ขึ้นลงอย่างไม่มีเหตุผล ส่วนเจ้าของดาวจันทร์จะรู้สึกสงสารอยากปลอบอยากอยู่ใกล้ บางครั้งก็โดนดึงเข้าไปในโลกของอารมณ์ของอีกฝ่าย และรู้สึกว่าตัวเองหายไปเลย ต่อมาเป็นดาวพุธในบ้าน 12 นะคะ เจ้าของบ้านจะรู้สึกว่าอีกฝ่ายเข้าใจสิ่งที่เขาไม่ได้พูด เหมือนสื่อสารกันได้ทางโทรจิต แต่ก็กลัวว่าอีกฝ่ายจะรู้ทุกอย่างเลยแม้ความคิดลบๆของเรา ส่วนเจ้าของดาวพุธก็จะงงกับพฤติกรรมของอีกฝ่ายเหมือนพูดกันไม่เข้าใจ ทั้งที่รับรู้ได้ทางพลังงาน บางครั้งสื่อสารไปอีกฝ่ายก็ไม่ตอบ ดาวอังคารในเรือน 12 เจ้าของบ้านจะรู้สึกถึงแรงดึงดูดอย่างลึกซึ้งและอันตราย มีทั้งแรงปรารถนาและความกลัวปะปนกันไป อาจจะมีการฝันถึงอีกฝ่ายบ่อยครั้ง ส่วนเจ้าของดาวจะรู้สึกหลงไหลและอยากปกป้อง แต่ก็มีอารมณ์หงุดหงิดถูกบางอย่างที่มองไม่เห็นเนี่ยขัดขวาง เหมือนพลังโดนบล็อก ถ้าดาวศุกร์กับบ้าน 12 นะคะ เจ้าของบ้านจะรู้สึกโรแมนติก รู้สึกเหมือนอยู่ในความฝันเลย รักกันแบบลึกซึ้ง เหมือนสูญเสียตัวตนไปเลย และมีความรู้สึกลึกๆว่าความรักเนี่ยเป็นไปไม่ได้ ส่วนเจ้าของดาวจะรู้สึก ให้ความเมตตาเหมือน อยากจะมอบความรักแบบไม่มีเงื่อนไขให้เจ้าของบ้าน แต่ก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความชัดเจน หรือว่าฉันถูกซ่อนแอบอะไรหรือเปล่า ทำไมเขาไม่เปิดเผยฉันให้กับคนอื่นรู้ ส่วน North Node หรือว่าราหูนะคะ จะรู้สึกว่าเจ้าของบ้านเนี่ยจะรู้สึกว่าอีกฝ่ายมาปลุกจิตวิญญาณ หรือมาเปลี่ยนชีวิตให้เห็นสิ่งที่เคยซ่อนอยู่ในใจ ส่วนเจ้าของราหูนะคะ จะรู้สึกเหมือนต้องเรียนรู้บทเรียนกรรมเก่าผ่านอีกฝ่าย รู้สึกดึงดูดโดยไม่รู้ว่าทำไม เจ็บแต่ก็ยังไปไหนไม่ได้ และยังอยากอยู่ในชีวิตของอีกฝ่าย ถ้า South Node หรือเกตุ หล่นลงไปในเรือน 12 เจ้าของบ้านจะรู้สึกผูกพันเหมือนรู้จักกันมานาน แต่ความสัมพันธ์เนี้ย จะทำให้เบื่อ เพราะว่ามัน ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น มันซ้ำรอยเดิม ส่วนเจ้าของเกตุจะรู้สึกสบายใจแต่ไม่มีความก้าวหน้า เหมือนดึงดูดกันเพราะความคุ้นเคยจากอดีตชาติมากกว่า ถ้าดาวพฤหัสกับเรือน 12 นะคะ เจ้าของบ้านจะรู้สึก ว่าเจ้าของดาวให้อภัยเขาเข้าใจเขา เยียวยาเมื่ออยู่ใกล้ และเจ้าของดาวเนี่ยคือผู้ให้แสงนำทาง ส่วนเจ้าของดาวก็รู้สึกอยากช่วยให้อีกฝ่ายเติบโตทางจิตวิญญาณ แต่บางครั้งก็พูดมากจนเหมือนจะเทศนาอีกฝ่ายไปนะคะ ดาวเสาร์ค่ะ เจ้าของบ้านเนี่ยจะรู้สึกกลัวว่าเจ้าของดาวเสาร์จะมาตัดสิน หรือจะโดนปฏิเสธจากเขา และ เหมือนอีกฝ่ายเป็นครูที่มาทดสอบความอดทน ส่วนเจ้าของดาวเสาร์จะมีภาระทางอารมณ์ต่ออีกฝ่าย รู้สึกต้องรับผิดชอบหรือช่วยให้เขาผ่านความกลัวในอดีตชาติ ดาวยูเรนัสกับบ้าน 12 นะคะ เจ้าของบ้านจะสับสนตกใจกับพลังของอีกฝ่าย รู้สึกเหมือนเขาเข้ามาเขย่าโลกที่ปกติมันเงียบสงบของเราอะ ส่วนเจ้าของดาวนะคะ รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ควบคุมไม่ได้เลย มีแรงดึงดูดแบบแปลกๆ และมักจะทำให้เจ้าของดาวเนี่ยเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันโดยไม่คาดคิด เพราะเจ้าของดาวเนี่ย plan อะไรเอาไว้เนี่ยมันจะต้องมีเหตุให้ต้องเปลี่ยนแผนตลอดเวลา เนปจูนค่ะ เจ้าของบ้านที่ได้รับเนปจูนเนี่ยจะรู้สึกว่าอีกฝ่ายคือ soulmate เป็นคู่แท้ เข้าใจลึกซึ้งมาก มีความชวนฝัน มีความ นี่แหละคนในฝัน แต่ก็เป็นสิ่งที่เขาคิดไปเองนะ ไม่ได้ตรงกับความจริงนะคะ ส่วนเจ้าของดาวเนปจูนก็รู้สึกหลงใหลอยากเป็นที่พึ่งให้เขา แต่ว่าก็รู้สึกมึนงงเหมือนกัน เพราะว่าดาวเนปจูนก็สร้างความมึนงงให้เจ้าของอยู่แล้วนะคะ ดาวพลูโตค่ะ ดาวพลูโตเนี่ยเจ้าของบ้าน จะเหมือนว่าโดนอีกฝ่ายควบคุม แล้วพลูโตเขาเป็นเจ้าแห่งความเปลี่ยนแปลงเนาะ ดังนั้นด้านที่ลึกที่สุดมืดที่สุดของเราเนี่ย กำลังจะโดนเปลี่ยนแปลง ดังนั้นเราหวาดกลัวนะคะ แต่ก็ดึงดูดเหมือนกับเรารู้ว่าคนคนนี้จะมาเปลี่ยนชีวิตเรา เรากลัวๆกล้าๆส่วนเจ้าของดาวพลูโตนะคะ จะมีความรู้สึกอยากเปลี่ยนอีกฝ่ายแบบหมดไส้หมดพุงไปเลย หมกมุ่นอยู่กับเจ้าของบ้าน บางครั้งสองคนน่ะจะต้องมีการ death and rebirth หรือว่าตายแล้วก็เกิดใหม่ทางอารมณ์ ถ้าเป็น vertex เจ้าของบ้านเนี่ยจะรู้สึกเหมือนฟ้าลิขิตมาให้เจอคนนี้ โดยเฉพาะถ้ามีดาวนะคะ ส่วนเจ้าของ vertex เนี่ยจะรู้สึกว่าฝ่ายบ้านเนี่ยจะเป็นคนที่ มีผลต่อโชคชะตาของเราอย่างลึกซึ้ง ทั้งทางด้านจิตวิญญาณและการตื่นรู้ และถ้าลิลิตอยู่ในเรือน 12 เจ้าของเรือนเนี่ยจะรู้สึกว่า เจ้าของดาว ทำให้เราเห็นตัวตนด้านมืดของเราที่เราไม่เคยยอมรับรู้สึกกลัวและหลงไหลในขณะเดียวกัน เจ้าของลิลิตนะคะจะรู้สึกกระตุ้นทางอารมณ์และจิตวิญญาณอย่างรุนแรงเหมือนอีกฝ่ายปลดปล่อยพลังดิบภายในของเขาไคลอนค่ะในเรือน12เจ้าของบ้านเนี่ยจะรู้สึกว่าเจ้าของดาวทำให้แผลในใจของฉันมาอีกแล้วทั้งๆที่ตรงนั้นไม่ได้มีไคลอนนะแต่ว่าบาดแผลของเจ้าของดาวเนี่ยมาหล่นใส่สิ่งที่เป็นความลับที่ซ่อนเอาไว้ก็เลยกระตุ้นบาดแผลกันทั้งคู่เลยค่ะทั้งคู่ก็คือเจ็บปวดกันทั้งคู่แต่ก็มีพลังในการเยียวยาซึ่งกันและกันนะคะเจ้าของไคลอนจะรู้สึกเจ็บเองแล้วก็รู้สึกว่าฉันต้องรักษาเธอเอาละค่ะจบแล้วสำหรับดาวทั้งหลายแหล่ที่หล่นลงไปในบ้าน12หวังว่าทุกท่านเนี่ยจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะวันนี้พี่อุ๋ยลาไปก่อนแล้วก็พบกันใน EP หน้าสำหรับดาวจรในเรือน12ค่ะ